แก้มรถเข้ารับวันนี้
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอ้ายกับเอ็มกินเที่ยวช้อปค่ะ วันนี้อ้ายหางานให้เอ็มแล้วนะคะ นี่ อ้ายทำรถถลายลงบ่อค่ะนี่ ถลายลงไปหนึ่งล้อนะคะ แล้วก็ลอง ให้คนอะมาช่วยกันดันๆแล้วแต่ว่าไม่ขึ้น อ้ายก็เลยโทรหาเฮียสมชายให้เอารถโฟร์วิลมาลากขึ้นค่ะ ตอนนี้รถก็กำลังมา นี่ สภาพ เป็นแบบนี้ แล้วบนถังน้ำมันนะคะ เนี่ยถังน้ำมันอ่ะ ก็มีน้ำมันอยู่ด้วยนะคะ รถมาแล้วค่ะ รถมาแล้ว รถมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ปิดทีวีปิดสวิตช์เลย
เฮียสมชายเอารถมา เดี๋ยวเอ็มต้องถอยโฟร์วิวให้พ่อให้อ้ายสักคันละมั้ง
ฝนตกตกบอกอยากเข้าอยากเข้าอายไม่เชื่อติดเลย
เอาแล้วปีนคันแล้ว
ถึงง่ายก็ได้
อ้าวถอยอีท่าไหนใครกลับเนี่ย
<laughs> ยอมจำนนเลย
บอกแล้วฝนตกแหละหนักเมื่อวาน เอ็มบอกว่า อย่ามาอย่ามา อย่าเพิ่งเข้ามาบอกฝนตกแรงมาก
เชื่อไหม
ไม่เชื่อ เนี่ย สภาพเพื่อนๆดู ทางนี้เข้าไม่ได้น้ำยังท่วมลึกมาก
น้ำท่วม
ต้องเข้าทางนี้ บอกแล้วว่าอย่ามาเมื่อวานไม่เชื่อ
เดี๋ยวไปถ่ายข้างหน้าเดี๋ยวไปถ่ายข้างหน้า <laughs> นะคะ ปีนขึ้นมาแล้ว โอ้โหสุดยอด ไปได้แบบชิว สบายสบาย
ลงนะ เดี๋ยวสอง
นี่ไง
เกลียดอะไร เมื่อวานฝนตกไป
อ่ะเรายังมาไงนะ
เข้ามาอัด
มอไซค์มาอีกรอบ
เมื่อวานเข้ามาอัดของไม่มี
แต่มากับไอ้ก้อนมอไซค์มา
ก็ตามถึงก็ตามรอยเข้ามาอัดของไม่มีเลย
เฮ้ยหัว
ไฟนี่มันจะร้อนผม
ฮะ
ผมไม่รู้จะร้อนหรอก
ตอนนี้ก็เอาสลิงนะคะ มัด
อันนี้
แล้วก็สลิงลาก
เนี่ย นี่มันเยอะนะ อ่าเอานี่ ลอง นี่นี่นี่ รถรถรถ กลาง
น็อตเข้าไม่ได้เหรอ
ครับ อ่ะเข้าไม่ได้
น็อตเข้าไม่ได้
ไม่เป็นไรเอาเอานี่ มันใหญ่อะเล็กไป อ๋อได้ นี่นี่นี่ดีกว่า
อ๋อร้อยไม่ได้นี่ว่ะ
นี่ดีกว่านี่ดีกว่า
อุปกรณ์พร้อมสับ
นี่ลากขึ้นไอ้เสียงน้ำท่วมนี่ยันนี่เลย เอาออกไม่ได้ ต้องไปเอาลากของเก่งออกมาให้
เรียกว่าใช่ไหมพอยาท่วมถนนแล้วมอง
สองวันละ
ผ่านไม่รู้เรื่อง
จากสองบ่อ
เอาที่ไหนเนี่ยน้ำท่วมเรือ
บ่อที่บ่อเรา
อ๋อ ยังไม่ลดใช่ไหม
นะน้ำมันดันเก็บตรงนู้นมั้งขึ้นไป ยาก็ต้องเร่งแบบตันเครื่องเบา นั่นนั่นแล้วนะ นั่นนะ
ต้องไปอยู่ข้างหน้าหรือเปล่า
นี่ลากแล้วนะคะ ลากแล้ว เอ็มออก เอ็มออก เดี๋ยวโดนรถนะ อ่า ขึ้นแล
โอ้ยยังไม่ทันหายใจเลย
้ ว <laughs> นี่มาดูรอย มาดูรอย นี่ไง
ถึงไทเกอร์เลย
นี่ตกลงไปตรงนี้นี่
ตั้งแต่เมื่อวาน ตั้งแต่เมื่อวานค่ะเพื่อนๆอ้ายมา
เมื่อวาน
ตอนบ่าย แล้วฝนก็ตกหนักมากแล้วอ้ายก็ไม่รู้ถอยท่าไหนตกไปแล้วก็เลย เอารถทิ้งไว้ที่บ่อเราที่นี่ <laughs> แล้ววันนี้ก็ให้เพื่อนไอ้เฮียมาลาก
ให้เฮียสมชายมาลากให้นะ
ไปถังออกมา
อ่า เรียบร้อยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อ้ายกับเอ็มกินเที่ยวช้อปด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย